ตะกร้าก็เล็กแล้ว หนูอยู่แต่ในตะกร้า หนูออกข้างนอกไม่ได้ เดี๋ยวหนูโดนแมวใหญ่กัด หนูอยากได้ตะกร้า หนูอยากได้กรงอยู่ ตอนนี้มันคับไปหมดแล้ว หนูต้องนอนในกล่อง หนูง่วง กินแล้วก็นอน นอนสบายเลย ตัวนี้ชื่อทองม้วน ตัวนี้ชื่อมีเงิน น้องทองม้วนกับน้องมีเงิน ฝากผู้ใหญ่ใจดีดูคลิป และส่งค่าอาหารให้น้องด้วย ขอบคุณค่ะ